หม่สงค่าหม่สงตอนเจ้าวันใหม่ค่ะเมื่อในเป็นวันที่2 8เรือนโทนวาปีสอง1ห่งเอค่ะอ๋อในตอนในเดอออนปีปีน้องน้องเฮ้าคามา่อมด้วยค่ะนาะเกี่ยวกับเลยลองตั้งเป็นหลงกาลโกนว่าจังหนังหนค่ะอ๋อป้าว่าเฮ้าคามาต้วยตั้งเป็นอันหนมั่นแพ้มาในคนาอจําองปีเย่าหน่ค่ะอําไปงินว่ามั่นเตหายในคะน้อยเยวกกลองตั้งมั่นเป็นจึงหือในเฮาคามาถ่อมด้วยค่ะนะอันนี้ก็อยู่ดี จอมจึงเมืองอยูะนะ่แอนคาะอเมริกานะค่ะโจไบเดนสั่งสายข่าวลับให้หาต้นต่อเจอแมงตางเป็นโควิด1 9ในข่าวตั้งเก่าสิวันนะคะ ก้นโจดโดลโลฟ้าค่ะเลยลูดไาย,ย้อนเปรตั้งเป็นโควิดสิบเก้าในน้ำถึง3.5มาล้านปลาย,ยาเยวาเสตดายังอํ่ำไปโคตแตกเล่งคนาว่าเจอแมงอันไหนอ่ะมันลุกดีไหลมาเนี่ยอ๋อกําันเล่นเนียอยู่ที่โจไปเด่นค่ะจี้สั่งห้สืบหาตนตอปันข้าวย้ำเกาสิบวันเนี่ยค่ะว่ะ ปนมาเมื่อวันที่9เจ็ดเหลือนโทน5ปี2องเหิเลือน6ลอง2องคำปีได้2อเห,หนึ่ปัาสิพานี้ในอยู่ที่สื่อข่าว CNN แะนาลออกเนไว้วาจอมจึงเมืองอเมริก,กันโจบไบเดนค่ะจี้สั่งให้จุ้มสายข่าวลับลงปืนดีกดทะทาต้นต่อเจอแมงตังเป็นเจอพันใหม่โคโรนาไวรัส2019สองเ19อัานนนโควิด19อันเฮตไท้เจอแมง ไล่เพล่ามจอดโตกว่าตั้งลมฟ้าค่ะจอมหนังมีข่าวออกมาว่าเจือแมงในหลุดออกมาที่ในคองแล็บในเวงหูหันเมืองเข่ในนั่นจองมั่นใจเดชในนั่นในไฮสายข่าวหลับเคลื่อนรายงานต่างถึงปันในข่าวทางเก่าสิบวันในคเนะกสามเลินคเนอกเลินนั่นในโจไบเดนตุกย้อนไฮ้องแล็บในเมืองอเมริกันตั้งหมดค่ะจอยเถียม โกดท่าทางเงาหักตนต่อเจอแมงปอกกำในแหละดูยอใไ้แข่อีกตั้งกูเมืองเมืองโมกันโกดท่าทางเงาหักลองแผลล้ำเจอแมงในป้าใน ấy, ออกผู้ค้านปากดีเฮิร์นหอข่าวอเมริกันลาดวาลวงปองจึงเมืองอเมริกันคัดใจค่ะเนาะคัดเดียวเลยว่าเฮียไทยเฮียดเดี๋ยกเลยว่าจะเหงอคัดใจหากูไล่ตั้งคะ่ะ หนังหือก้อนกู้กอในหลงฝ่าป้อเต็ไลมีลองป่องใจเกี่ยวกับเลยลองแพรลามเจอแมงตาเป็นโควิดสิเกแล้วตอนตาตีหาไล่ตั้งแหตุกางก้มทิ้งเจอแมงในอนากาศตั้งหนารวยทุกย้อนให้แข่อย่ามีลองอําลับแหละเขา้าคมเหตุการณ์จอมหนังเต็มเต็มทนทน,ทนตอนตากอดทาทาเงาหาักโดนต่อเจอแมงในเนี่ยค่ะเจอแมงตั้งเป็นปอดไก่โครนาวไว้ลัส แต่กดถ้าทบหันมือปลายปี2019ขะเนาะตีกาดขายตั้งกินปังหลายในเว่งหูหันจึงเมืองแข่ลองในฝ่ายป้ายซรายเขาอ่อนกันหยุมยำว่าเจอแมงไหนเหลียบเดลูกดีโตซาดเสียวและลามติจับจูกลในคว่าอ่อนนานในเน่ยอเมริกันยำออกมาลาดว่ามีสาวเสียลักทานนำอยู่เจอแมงตาเป็นโควิด19ในไรโขงสังเฮ็ดออกมาได้ครองเลยบของเมืองแข่ในสิ ลงในขายเฮดไทยแขในอํำห้านใจเฮาแห้งตุ้มตอบอเมริกันหนังเฮาแห้งๆอยู่อยู่ที่ผู้ลงแหลนอันลงเปิน้นตีหมางกอลาดววาแขถูกรีปิดปันตื้อต,งตางแต่เขาวกวดทาทาเงาหาักโดนตอเจอแมงกวางๆวาควางๆเสในในเนี่ยค่ะหนังเฮือก้อนเบื่องจอดตัวตั้งหลงุมฝาป้อเตอ,อ,อัามี่องถางห่างอ่อป้อเตอัอา,า,ามี่องถังเทอมอยู่เจิ้งไหนไหนอ๋อ ด้าเป็นโควิดสิบเก้าในขณะอันแพ้ฮาวแห้งหรือเเปิลในลุมฟ้าในกอเดมีอยู่สามจึงเมืองค่ะอันนำเลือเซเปิลสู้เจก็เป็นอเมริกันค่ะนะอเมริกันในก้นจับเจอแมงตังหมดมี33ล้านปลายค่ะก้นลูกตายในมี6กแสนหเหงปลายค่ะเนาะที่2ในเป็นอินเดียค่ะอินเดียในก้นจับเจอแมงมี2าเจล้านปลายก้นลูกเสียงตายมี3 0 0แสนปลายค่ะ ที่สามก็เป็นปลาซิวค่ะเนาะก้นที่จับเิอแมงตัางมดสิบหกล้านปลายก้นเลยลูกตาหยอ่อนมีสี่แสนปลายวันไหค่ะต่อถึงวันที่เส้า 7, เจ็ดเหรินโทนหาปีสองเหงศร้าเอ็ดค่ะเจอแมงตาเป็นโควิดสิบเก้าในขณะนะแพจอดตัวกว่าเนี่ยสองปากเศร้าเมืองยาวค่ะโขนับก้นที่จับจอดตัลุงฟ้ามีหนึ่งหนึ่งปากโคสิบเก้าล้านเก้าหมื่นสามเหงาสามปากหกสิบแปดว่าจากไหนค่ะอ,อ๋อ อ้อค่ะเน่ก็ยุ่มยามว่าเพราะว่าเทียงเกวันตั้งนานไหนแต่เข้าขาดอีเลยคู้อยู่หื้อไหนค่ะเนาะว่าเอ๊ตั้งเป็นโควิด -19 เกแน่เงาหง่ามันเป็นจึงหื้อมันลุกดีเลยเห็นสีเป็นมาใน่ค่ะเนาะประวัติเลยฮู้ลองคึบน้มันมาจึงหื้อในที่เอามาล่ะในเป็นพี่น้องเฮาขากว่าแน่ค่ะเกี่ยวกับเลยลองตั้งเป็นในค่ะนะอันรีตกใจและดีใจเลขจอมแน่เนี่ยลูกอ่อนห้ามปอแม่แน่นาแก่ในว่าน่ะพ้องถ้าเป็นโควิด1 9แพ้แน่ค่ะ โอคะเนกอลูกอ่อนฮาปากอกะเย็นเป็นก้นห้ามปอมแย่ย้อนเจอแมงตาเป็นโควิด19เกาคาสายใจเนออเย็นเปอรว่าเจอแมงตาเป็นโควิด19เกาคาสายใจก้นเมืองอินเดียหนึ่งวันหลอ่ำย่อมสีเ่งไปนั่นสีเฮ็ดให้ลูกอ่อนกึ่งก้างเย็นเป็นกวนห้ามปแมอแม่กว่าในโจแพบตาเนออสื่อข่าวอาจารย์ศิราคะะนาอออกในว้วา ลองแพร่ําเจอแมงตาเป็นโควิด19ที่ในเมืองอินเดียเฮ็ดให้ตุ้มเตอลูกอ้วนตั้งนําแลลูกอ้วนมังก็กามหายกอไล่ลูกซุ้มปอแม่ค่ะตั้ง2กอในออตั้งปอตั้งแม่นั่นน่ะเนาะกําพ้องได้ในเย็นเป็นลูกอ้วนเลยถูกปล่อยปื้นปล่อยแปเสแตจังเย็นเป็นลองเด็กงเป้กินลูกอนในอนาคตมื้อหน้านค่ะจังอินเดียแต่ก ลาดวานั่นขนาดเนาะแต่เจอเมื่อมีลงแพลําเจอแมงตาเป็นโควิด19เนี่ยมีลูกอ้วนาาก77ก็เย็นเป็นกวนทําปอแม่ย้อนว่าปอแม่ลูกอ้วนถูกเจอแมงคาสายใจเสซ้ําอํม,มีพี่น้องห้องเก็บเล่งหูอยู่ทีพ่องลงฝายปกป้องนายิ่งแลลูกอ้วนก็เลยตูย้อนให้กวนเมืองต่างถึงสายไม้ลูกอ้นเจอห้ามปอแม ห้ไวพายสุดก่อนลูกอ่อนได้ถูกปล่อยแปดนํเลือเสีนไนว่าจังหนังไนเนีนนะะ่ยค่ะอ๋อค่ะปีพี่น้องน้องเข้าค่ะหาบถอมเยวกอเป็นไว้จ้งหือคะ่ะนะเมื่อป่วนมาไปหึงสังไนกล้วยเนะะี U ่ยค่ะอ๋อ U D U N I C E F ค่ะยาไเลออกมาทุกย้อนหายมีลองลองมือเหตสังเหกลางกลมทิง้งเจอแมงตาเป็นโควิดสิบเก้าหนังไวพายตัาเดจอยเทียมลูกหวอนได้อเชียตอนใต้เนะะี่ยอ๋อ แต่จะเมื่อมีลองแร่ล,ล่ามเจอแมงในปีสองแห่งซาป่วนมาใน U N I C E F คเนาะยามปันฟางลาดวา่าในเอเชียตอนไต้เตจังมีลูกอ่อนหมอก228แห่งแลปะปเมลูกวันหน่งหนห1งห่งก็เตลูดเซีงตายย้อนเปิดตั้งเป็นโควิด1 9นีคะ่ะก็เปิดสังในก็เปิดย้อนก้นกำปันนำค่ะเนาะ อาเข้าถึงลอองดีป้ายอยู่ลีตาเกล็ดกลางเจอแมงตั้งเป็นว่าจังหนังไหนคะ่ะเอาค่ะข้อมูลอันใดเลยเปึงเอียมาที่องการข่าวได้ฟรีดอมออกไวะะกหว้นีค่ะอี่นองค่ะรับถอมเยาเป็นไว้เจอพรองคะ่ะ,ะเพราะว่าเฮาค้ามาดยตั้งเป็นโควิดโควิดหนเหมือนฮางมันเด็เป็นตั้งเป็นอันนึงให้จังไหนคะ่ะกวยกะว่ามันเอาสายใจก้นแท้กว่านำเต้แต่ค่ะเนาะลูกอ่อนก็เย็นเป็นกน้นมีปอแม่เนะ แต่แล้วว่าเป็นทั้งเป็นที่รีโคอันนึงค่ะนะเป็นสมบัติมีเงินตองแต่มีอํานาจก็หือก็ประวัติมันก่อมจังจังหือกมทิ้งมันไลอย่าไปจับคนมีเงินไปจับคนมีอานาในมันจังว่าค่ะเนาะงเป็นโควิด19นนค่ะกนั้นแลเนี่ยก็เป็น n อันีฟังแต่น่เนาะ ค่ะยื่นโจมพี่นอกค่ะกูโกอที่หับถผอมพันเอ็นปันแห้งค่ะนะพี่นอกค่ะหับถอมยาวไข่ปันตั้งหันถึงเจ้าหือในปันตั้งหันถึงมาอะไรค่ะหับถอมเยาะเสียงมันจ่องแจงเลี้ยงในจอยปันตั้งหันถึงมาอะไรค่ะนะเมื่อไกเลยหันปี่นอกค่ะรันมาว่าเสียงมันลอยหน่าในค่ะก็เสียงมันแจงเลี้ยงแจงเลี้ยงเจ้าือในจอยรันนีมาปันอินหนึ่งค่ะนะเขาใส่หม้อหอมได้หมงปอกก๋อแต่ยว่าเจ้างือตั้งไวเหมือนเก่าก่แกๆกะ เคืงค้อมห่างป้องมันแต่มีรลองข้องคำเฮือไหนคะเนะาะค่ะมีตรเหือกอปันตั้งหันถึงบ้านไรค่ะนะยินจมกูกค่ะยอนให้อยู่เลยกินหวานแหละลอดเพกันเซกัมค่ะเนาะไม่ทรงค่ะ